มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นร้อนนะคะที่หลายคนติดตามกันเรื่องของประกันโควิด -19 แบบเจอจ่ายจบล่าสุดเมื่อวานนี้ทางคปภ.เองก็ได้มีคำสั่งไปยังบริษัทประกันภัยบอกว่าห้ามยกเลิกลูกค้าที่ซื้อประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบนะคะเพราะว่ากระทบต่อผู้เอาประกันหลายรายแต่ก็เปิดช่องให้กับบริษัทสามารถที่จะเสนอทางเลือกเปลี่ยนประกันได้แต่ในกรณีนี้ลูกค้าต้องสมัครใจเองไม่ใช่เป็นการบีบบังคับนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน นายสุทธิพลทวีชัยการเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภ.ได้ประชุมร่วมกับสมาคมประกันวินาศภัยเกี่ยวกับปัญหาการจ่ายเคลมประกันโควิด -19 แบบเจอจ่ายจบหลังสมาคมให้ข้อมูลว่าที่ผ่านมาได้จ่ายเคลมไปแล้วกว่า 30,000 ล้านบาทและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกในอนาคต จากการหารือเมื่อวานนี้นะคะได้เห็นชอบแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกันก็คือให้บริษัทประกันเสนอขายประกันโควิด -19 ชนิดใหม่ทดแทนแบบเจอจ่ายจบแต่ว่าทางเลือกนี้ต้องได้รับการยินยอมจากผู้ทำประกันเท่านั้นไม่สามารถบังคับให้เปลี่ยนได้พร้อมย้ำด้วยนะคะบอกว่าจะไม่ยกเลิกคำสั่งคปภ.ที่ห้ามบริษัทประกันยกเลิกประกันเจอจ่ายจบเพราะว่าจะกระทบผู้ทำประกันแล้วก็ธุรกิจประกันโดยรวม ส่วนอีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะอีกทางเลือกหนึ่งเนี่ยก็คือสำหรับบริษัทประกันที่เข้าสู่มาตรการช่วยเหลือของคปภ.ล่าสุดมี3รายนะคะก็ได้แก่ไทยประกันภัยสินมั่นคงประกันภัยและเดอะวันประกันภัยซึ่งทั้ง3รายขณะนี้ก็ยังมีความสามารถในการจ่ายค่าสินไหมได้แต่หลังจากนี้ทางคปภ.จะเชิญบริษัทที่มีประกันโควิดเข้ามาทดสอบความมั่นคงทางการเงินอีกครั้งหนึ่ง ส่วนกรณีที่บอกว่ายอดเคลมพุ่งสูงถึง 30,000 ล้านบาทที่เป็นสัญญาณอันตรายมากๆเพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยการประกันการเสี่ยงภัยใดภัยหนึ่งต้องไม่เกิน 10% ของระดับกองทุนแต่ปัจจุบันตัวนี้ตอนนี้เนี่ยตัวเลขเลยไปที่ 26% แล้วนะคะทางฝากฝั่งของสมาคมประกันชีวิตก็ได้มีการย้ำบอกว่าธุรกิจประกันชีวิตยังมั่นคงและมีระดับความสามารถเพียงพอของเงินกองทุนสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดสามารถให้ความคุ้มครองผู้เอาประกันภัยได้จนกว่าจะครบกำหนดสัญญาทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของความคืบหน้าของประกันภัยก็คือบริษัทเนี่ยไม่สามารถที่จะยกเลิกไม่สามารถที่จะบีบบังคับให้ลูกค้ายกเลิกได้นะคะ
เพราะฉะนั้นทางผู้ที่ทำประกันเจอจ่ายจบไว้ท่านมีทางเลือก
ครับ
อืม
ว่าจะยังยืนยันจะเอาประกันเจอจ่ายจบแบบ
อืม
อืม
เดิมหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงตามข้อสัญญาที่ทางประกันเขาจะยื่นมาใหม่ให้เรา
ค่ะ
อยู่
อืม
แล้วแต่ท่านพิจารณา
ที่ว่าบริษัทเขาจะมีข้อเสนออะไรมา
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็พิจารณาไปแต่ถ้าจะยืนยันว่าไม่เอาเอาโควิดเหมือนเดิม เท่านั้นก็จบ
อืม
บริษัทประกันไม่สามารถยื้อได้
บีบได้
แล้วก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสัญญาของเราได้นะครับ
ค่ะ ก็ชัดเจนแล้วนะคะนี่คือทางออกสำหรับประกันโควิดแบบเจอจ่ายจบ ส่วนอีกหนึ่งการเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นวันนี้เป็นสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยจะจัดกิจกรรม Truck Power Season 2 ก็จะเริ่มตั้งแต่เช้าๆเลยนะคะ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเพื่อที่จะกดดันรัฐบาลให้ตรึงราคาดีเซล 25 บาทต่อลิตรโดยจะปล่อยคาราวานรถบรรทุกใน 4 เส้นทางเหมือนที่พี่บ๊อบได้บอกไป 4 เส้นทางนี้มีเส้นทางไหนบ้างเส้นทางที่ 1 นะคะคือถนนสายเอเชีย 2 คือถนนสุขุมวิท 3 ถนนบางนาตราดและ 4 ถนนกาญจนาภิเษกซึ่งทั้ง 4 สายเนี่ยจะมารวมตัวกันในช่วงบ่ายที่หน้ากระทรวงพลังงานถนนวิภาวดีเบื้องต้นจะมีรถบรรทุกจอดอยู่ริมถนนวิภาวดีทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกจำนวน 500 คันนอกจากนี้จะมีรถโดยสารไม่ประจำทางหรือว่ารถเช่าเหมารำอีก 100 คันร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะ ทางฝากฝั่งของรัฐบาลว่ายังไงบ้างเจ้ากระทรวงพลังงานนะคะนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาก็กล่าวค่ะบอกว่า จะมีผู้บริหารกระทรวงพลังงานมารับฟังข้อเสนอเพิ่มเติมแต่ก็ยังยืนยันคำเดิมสำหรับการขอให้ควบคุมราคาน้ำมันดีเซล 25 บาทต่อลิตรเนี่ยได้ชี้แจงถึงเหตุผลและความจำเป็นไปหลายครั้งแล้วนะคะบอกว่าไม่สามารถทำได้
เนี่ยแหละครับเดี๋ยวดูนะฮะว่าบ่ายวันนี้เนี่ยที่ไปที่กระทรวงพลังงานตรงถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยสุดท้ายจะมีมติอะไรที่เปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้หรือไม่กับการ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
คงดีเซลไม่ให้เกิน30 บาทแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้ไม่รู้ว่ารถบรรทุกที่เข้ามาจาก4สายทางนี้
อืม ค่ะ
จะคงวางไว้อยู่ตรงนั้นจอดอ่ยู่ตรงนั้นหรือไม่นะครับ
ใช เพราะว่าการที่หยุดงานลักษณะแบบนี้ก็กระทบต่อเศรษฐกิจภาพรวมด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ 7:42 น.ค่ะเรามาติดตามข่าวบันเทิงกันกับคุณน้ำในช่วงกอสิบตาบันเทิงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณบ๊อบคุณพันพายคุณเอกค่ะ
ที่สุดแล้วคุณจักรจันทร์จะแต่งงานแล้วใช่ไหมคะได้เลิกแล้วนะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่ผ่านมรสุมอะไรด้วยกันมาเยอะนะคะ ล่าสุดมีข่าวดีเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ